เกม week ที่ 12 คู่ระหว่าง Burnley เปิดบ้านรับกันมาเยือน Crystal Palace นะครับคู่นี้นะเป็นอย่างไรกันบ้างครับฟอร์มในพรีเมียร์ลีก 5 เกมหลังสุดนะครับนะทางฝั่งของ เจ้าบ้านอย่าง Burnley นะครับนะก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ5เกมหลังสุดก็อาจชนะแค่1เสมอ3แล้วก็แพ้1นะครับโดยในเกม week ที่ 7 เสมอกับ นอริชซิตี้ 0-0 เกม week ที่ 8 แพ้แมนซิตี้ 0-2 เกม week ที่ 9 เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 2-2 เกม week ที่ 10 ชนะ เบรนท์ฟอร์ด 3-1 เกม week ที่ 11 เสมอเชลซี 1-1 นะครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือน Crystal Palace ก็ดีวันดีคืนครับนะ Crystal Palace ของปาทริกเวียร่านะครับเพราะเวียร่าตอนนี้ก็จูน Crystal Palace มาถือว่ามาถูกทางมาดีเลยครับนะ5เกมหลังสุดนั้นชนะ2แพ้3ไปโทษทีครับชนะ2เสมอ3ยังไม่แพ้เลยครับช่วง5เกมหลังสุดโดยในเกม week ที่ 7 นั้นเสมอเลสเตอร์ซิตี้ 2-2 เกม week ที่ 8 เสมออาร์เซนอล 2-2 เกม week ที่ 9 เสมอ นิวคาสเซิล 1-1 เกม week ที่ 10 ชนะแมนซิตี้ 2-0 นะครับและล่าสุดเกม week ที่ 11 ชนะวูฟ 2-0 นะครับผมเราไปดูกันหน่อยครับว่า คู่นี้นะครับเคยโคจรมาพบกันช่วง3ฤดูกาลหลังเป็นอย่างไรและอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง Burnley นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 18 ของตารางคะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของ Crystal Palace นั้นอยู่อันดับ 10 ของตารางคะแนนส่วนบริษัทรับพนันถูกกฎหมายนะครับนะคาดการณ์มาว่า Crystal Palace มีโอกาสชนะนะครับนะ Burnley มากกว่านิดนึงนะครับนะ 2.72 กับ 2.93 ถือว่า7 8 9 ประมาณ 10 20 21 นะครับตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงก็ถือว่าไม่หนีกันมากครับอยู่ในหลัก 2 เหมือนกันนะครับนะต่างกันแค่จุดทศนิยมช่วงหลังนะครับเพราะว่าแต่ก็ยังแอบเอ็นเอียงนะครับไปทางผู้มาเยือนอย่าง Crystal Palace นะครับนะมาดูกันหน่อยว่า3ฤดูกาลหลังสุด ของคู่นี้ผลงานการแข่งขันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในช่วง3ฤดูกาลหลังสุดนะครับเริ่มกันที่ฤดูกาลนะย้อนกลับไป3ฤดูกาลฤดูกาล 2018-2019 นะครับ ซึ่ง ยุคนั้นก็อย่างที่ทราบก็จะเป็นการคุมทีมของปู่ลอยแต่ถ้าทางสตีฟบูธเนี่ย ทางผู้จัดการทีมของ Burnley เนี่ยก็ยังเป็น คนเดิมนะครับ สตีฟบูธเนี่ยคุม Burnley มานานอยู่นะฮะแต่ว่าในฤดูกาล 2018-19 เกมแรกนะ Crystal Palace เอาชนะ Burnley ไปได้2-0 เกมที่2นะครับ Burnley แพ้คาบ้านให้กับ Crystal Palace 1-3 ฤดูกาล 2019-2020 เกมแรกนะครับ Burnley แพ้คาบ้านให้กับ Crystal Palace 0-2 เกมที่2นะครับนะ Crystal Palace แพ้คาบ้านให้กับ Burnley 0-1 และฤดูกาล 2020-21 นะครับเป็นปีสุดท้ายของ ผู้จัดการทีมอย่าง ผมเลยลืมชื่อผู้จัดการทีม Crystal Palace ปูลอยฮอสสันนะครับนะก็เกมแรกนะครับแพ้ Burnley สามารถชนะนะครับ Crystal Palace ในบ้านได้ 1-0 เกมที่2นะครับ Crystal Palace ก็แพ้คาบ้านให้กับ Burnley 0-3 นะครับนะก็ถือว่าช่วงฤดูกาลหลังๆมาเนี่ย Burnley นั้นกลับมาได้แต่นะครับนะที่เราทราบครับว่าตอนนี้ Crystal Palace นั้นเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปแล้วดังนั้นมาดูสถิติส่วนตัวของผู้จัดการทีมทั้งคู่หน่อยนะครับนะอย่างชอนได ผู้จัดการทีมของ Burnley นะครับนะก็เคยคุมทีมพบกับ Crystal Palace ทั้งหมด15 ครั้งสามารถชนะได้7เสมอ1แล้วก็แพ้7นะครับส่วนสถิติส่วนตัวของการพบกันของปาทริกเวล่านะครับกับชอนไดยังไม่เคยโคจรมาเจอกันเลยแล้วก็เวล่านะครับยังไม่เคยคุมทีมเจอกับทีมของ Burnley เลยนะครับส่วนนักเตะที่ชอบทำประตูทีมตรงข้ามชุดปัจจุบันที่ยังหลงเหลืออยู่ก็มีวิลฟริดซาฮาครับนะที่ชอบยิง Burnley นะครับนะ4ประตูแล้วก็มีนะครับในทางฝั่งของ Burnley ก็มีนี่เหมือนกันครับ บานนะครับก็ชอบยิง Crystal Palace นะครับยิงได้ถึง3ประตูนอกนั้นแล้วก็มีนี่อีก1คนครับนะเป็นกองหน้า ผมจำชื่อไม่ได้ดังนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูกันเป็นกองหน้าแต่หลังๆก็ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเท่าไหร่นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าชอบยิง Crystal Palace อาจจะได้ลงสนามเกมนี้หรือเปล่านะครับนะแต่ว่าระหว่างวิลฟริดซาฮากับบานเนี่ยก็ค่อนข้างจะลงสนามอย่างต่อเนื่องครับดังนั้นไปดูกันหน่อยครับว่าถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใช้บริการนะครับนักเตะของทางฝั่งไม่ว่าจะเป็น Crystal Palace หรือ นะครับทางฝั่งของ Burnley นักเตะคนไหนที่น่าสนใจครับเดี๋ยวผมไปเผลอลบนะครับงั้นจะกดกลับมาใหม่ครับไปเผลอลบนะครับกระดานจัดตัวไปซะแล้วดังนั้นเรียกกลับมาใหม่นะครับนะเรียกกลับมาใหม่แล้วดึงกลับไปไว้ที่เดิมนะครับนะเพิ่มเติมคือไม่ โอเคครับนะเคลียร์กระดานอีกสักครั้งนะขออภัยครับนะขออภัย อ่ะมาหน่อยฮะนี่ฮะโอ้ตอนนี้ นักเตะ นะครับ11ตัว15ตัวนะครับของทีม FPL นะครับปกติคลาสสิกที่ผมเล่นอยู่นะครับอ่ะขอยืมกระดาษมาใช้หน่อยไปดูทางฝั่งของ เจ้าบ้านอย่าง Burnley กันหน่อยฮะทางฝั่งของ Burnley แน่นอนครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมก็นิกโป๊ครับ ราคาอยู่ที่ 5.4 ฤดูกาลนี้ก็นะ Burnley ก็ยังไม่ค่อยมี clean sheet เหมือนอย่างฤดูกาลก่อนๆนะครับใน 11 เกมนี้สามารถเก็บไปได้แค่1 clean sheet เท่านั้นผลงานส่วนตัวของนิโปก็ยังไม่มีแอสซิสต์หรือเซฟจุดโทษเลยนะครับราคาอยู่ที่ 5.4 แต่ว่าการันตีมือหนึ่งของทีมครับนะในตำแหน่งกองหลังที่น่าสนใจก็ต้องยกให้กับนี่เลยฮะคู่เซนเตอร์ นะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับนะเริ่มมาที่นักเตะตำแหน่งแบ็กขวาก่อนเลยครับอย่างโลตันราคาแสนถูกครับ 4.4 ฤดูกาลนี้ก็ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมครับทำผลงานไปแล้ว1ประตู3แอสซิสต์1 clean sheet นะครับอย่างโลตันราคา 4.4 ฮะนักเตะตำแหน่งแบ็กขวาตัวต่อไปนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับนะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับอย่าง เทเลอร์ชาลีเทเลอร์นะครับผมฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานส่วนตัวไปแล้วนะครับนะ1แอสซิสต์1 clean sheet แล้วก็ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเกือบทุกเกมก็หายไปแค่เกม week ที่ 8 เกมเดียวนะครับนะราคาก็ไม่แพงครับ 4.4 เท่านั้นส่วนตัวต่อไปในตำแหน่ง คู่เซนเตอร์ครับนะราคาตอนนี้อยู่เท่ากันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเบนมีหรือทาวคอสกี้แต่ถ้าถามผมนะผมแอบชอบทาวคอสกี้มากกว่านะครับราคาอยู่ที่ 4.9 ฤดูกาลนี้ก็ตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมครับทำผลงานส่วนตัวไปแล้ว1ประตู1 clean sheet นะครับนะอย่างทาวคอสกี้เพราะว่าขึ้นไปเล่นลูกอากาศอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะชอบเบนมีนะครับไม่ชอบทาวคอสกี้คิดแตกต่างคิดฉีกได้ครับก็คิดว่า เบนมีก็น่าจะการันตีตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์จะยืนคู่กับนะครับนะทาวคอสกี้เช่นเดียวกันก็สุดท้ายครับนะเพื่อนๆรักคนไหนชอบคนไหนงบประมาณถึงขนาดไหนก็จัดไปครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยยืน 1-2 ก็แอบเอ็นเอียงไปทางแบ็คมากกว่านะครับนะวิงแบ็คซ้ายวิงแบ็คขวามากกว่าส่วนในตำแหน่งตัวรุกแน่นอนครับนะมีชื่อขึ้นมานี่ฮะที่ผมบอกเลย ชอบยิงประตู แต่ว่าช่วงหลังๆมานะครับตั้งแต่เกมที่ 91 เนี่ยหลุดตัวจริงมาครับก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้รับโอกาสลงตัวจริงเท่าไหร่นะครับเป็นตัวสำรองลงมาแล้วก็เกม week 90 9 10 11 ก็หายไปนะครับนะอย่างแอสลีบานใช่ไหมแอสลีบาน แฮร์รี่บานถ้าแอสลีบานอีกตัวหนึ่งนะครับนะแฮร์รี่บานแอสลีบานเนี่ยมันของเลสเตอร์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าก็ถึงจะชอบยิงเยอะแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยจากนะครับตัวเลขจากสถิติ game time ก็คือไม่ลงตัวจริงเลยดังนั้นเราก็ต้องเลือกเอาตัวที่ชัวร์ของอีกหนึ่งตัวครับนี่ที่ผมบอกครับที่ว่าชอบยิงนะครับชอบยิงทีมตรงข้ามนะครับนะเช่นเดียวกันนะชอบยิงทีมตรงข้ามโทษทีครับเช่นเดียวกันนะไม่ว่าชอบยิง Crystal Palace นะครับ ลอดิโก้ครับเจลอดิโก้แต่ว่าช่วงหลังๆมาก็นี่ฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับใน game time ก็ไม่ได้รับโอกาสจากผู้จัดการทีมเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่ส่วนมากจะลงเป็นตัวสำรองบางเกมก็ไม่ลงเลยดังนั้นยืนหนึ่งในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยสบายใจสุดก็คงเป็นคิดวูดครับ นะกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมช่วงนี้และแถมรับมาที่ยิงจุดโทษของทีมด้วยราคาอยู่ที่ 6.7 นะครับถ้าผมนึกถึงในตำแหน่งตัวรุกของ Burnley คิดวูดก็เป็นตัวแรกนะครับที่ผมปิ๊งขึ้นมาเลยราคาอยู่ที่ 6.7 นะครับลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกม 11 เกม week ฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว 2 ประตูครับผมกับคริสวูดส่วนตัวต่อไปในตำแหน่งตัวรุกนะครับนี่เลยฮะ มาแรงแซงโค้งนะครับนะเป็นกองกลางที่เหมือนว่าขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าในชีวิตจริง นะครับราคาอยู่ที่ 6.0 เท่านั้นนะครับนะนักเตะฝรั่งเศสผู้นี้นะครับอย่างคอนเนอร์นะครับนะคอนเน่ราคา 6.0 ฤดูกาลนี้ก็หลังจากที่ย้ายมานะครับนะอยู่กับ Burnley นะครับก็ช่วงหลังๆมาก็ได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เกม week ที่ 8 นะครับ 9 10 11 และแถมนะครับนะผลงานก็โดดเด่นมากครับนะยิงไปแล้ว 4 ประตูนะครับยิงไปแล้ว 4 ประตูนะครับผมราคา 6.0 เท่านั้นนะครับนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจตำแหน่งตัวรุกของ Burnley และตัวที่ 3 ในตำแหน่งตัวรุกนะครับก็ยังมองไปที่นี่ครับนะ นี่ฮะนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวรุก นะครับนะอย่างผมลืมชื่อไป แม็กนิวแม็กนิวครับแม็กนิวราคาอยู่ที่ 5.8 นะครับเป็นกองกลางตัวรุกอีกหนึ่งตัวนะครับที่อาจจะติดคาเดตมาเป็นตัวที่ 3 แต่ถ้านึกถึงตำแหน่งตัวรุกของ Burnley ก็เป็นกองกลางตัวรุกอีกหนึ่งตัวถ้าจำไม่ผิดจะยืนทาง ปีกผมไม่แน่ใจว่าขวาหรือซ้ายนะครับถ้าจำผิดขออภัยฤดูกาลนี้ก็ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับผลงานอาจจะยังไม่มีทำประตูในฤดูกาลนี้แต่ก็มีแล้ว1แอสซิสต์แต่ฤดูกาลก่อนๆก็พอจะมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันบ้างนะครับในฤดูกาล 2018-19 ก็ยิง 3 ประตู 4 แอสซิสต์ฤดูกาล 19-20 ก็ 2 ประตู 7 แอสซิสต์นะครับนะหรือฤดูกาลที่แล้วก็ 2 ประตู 5 แอสซิสต์นะครับนะแต่ว่าถ้าเอาสบายใจสุดก็อาจจะมองไปที่ นะครับ2ตัวแรกนะครับนะตัวรุกจ๋าๆเลยนะครับนะแต่ว่านะอย่างที่ทราบครับจัดทีม GG บางครั้งเราก็ต้องเลือกตัวที่แตกต่างออกไปนะครับสุดท้ายแล้วเพื่อนๆสนใจใช้บริการนักเตะของ Burnley ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตัวรุกหรือตัวรับนะครับก็ลองพิจารณาจากรายชื่อชุดนี้ดูได้ครับผมผ่านพ้นไปครับสำหรับเจ้าบ้านมาดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างฮะนะผู้มาเยือนอย่าง Crystal Palace ช่วงนี้ดีวันดีคืนนะครับนะดีวันดีคืนจากที่ก่อนนั้นคิดว่าคาดการว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งทีมไม่ต้องมาหนีตกชั้นแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าสบายสบายครับนะสบายสบายมาดูกันหน่อยครับแน่นอน ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับเกวต้าครับราคาอยู่ที่ตอนนี้ปรับขึ้นไปที่ 4.6 แล้วครับมือหนึ่งของทีมครับตัวจริง 11 เกมนะครับนะตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้วเก็บไปทั้งหมด4 clean sheet นะครับนะ4 clean sheet แล้วก็ยังไม่มีแอสซิสต์หรือเซฟจุดโทษนะครับราคา 4.6 กับเกวต้าครับผู้รักษาประตูของ Crystal Palace ส่วนตำแหน่งกองหลังนะครับนะก็แน่นอนฮะแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับนะเริ่มกันที่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนนะครับอย่างมิเชลราคา 4.5 ครับนะแบ็กซ้ายของทีมตอนนี้นะครับนะตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกม 11 เกมวีตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับทำไปแล้ว1แอสซิสต์เก็บไป4 clean sheet ครับมิเชลครับในตำแหน่งต่อไป แบ็กขวาครับ แบ็กขวาโจเอลวอร์ดราคา 4.5 เช่นเดียวกันฤดูกาลนี้ก็ตัวจริงนะครับทุกเกมตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับผมแล้วก็ทำผลงานส่วนตัวไปแล้วเก็บไปทั้งหมด4 clean sheet ครับราคา จุด 5 นักเตะตำแหน่งแบ็คขวาและตัวต่อไปนะครับก็ยกให้นักเตะตำแหน่งเซนเตอร์ฮะนะในตำแหน่งเซนเตอร์ราคา 4.5 เช่นเดียวกันนะครับนักเตะของ Crystal Palace เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่กองหลังราคาถูกนะครับนะอย่างมาร์เกฮีฮะราคา 4.5 นักเตะตำแหน่งเซนเตอร์ฤดูกาลนี้ก็ตัวจริงเนี่ยต่อเนื่องทุกเกมนะครับผลงานส่วนตัวก็เก็บไปทั้งหมด4 clean sheet นะครับจาก 11 เกมที่ลงสนามครับผมส่วนในตำแหน่งตัวรุกถ้านึกถึงตำแหน่งตัวรุกของ Crystal Palace ชั่วโมงนี้ฮะคู่นี้เลยครับนะยืน 1 ยืน 2 เลยฮะ นะวิลฟริดซาฮากองกลางตัวรุกนะครับนะ เบอร์หนึ่งของทีมก็ว่าได้นะครับถึงฤดูกาลนี้อาจจะยังไม่เปรี้ยงป้างแต่ก็นึกถึงตัวรุกของ Crystal Palace ก็ต้องมีชื่อเขาติด1ใน3นะครับนะกับวิลฟริดซาฮาตอนนี้ราคาอยู่ที่ 7.0 นะครับนะตัวจริงเนี่ยตัวต้องทุกเกมหายไป1เกมครับรู้สึกว่ามีอาการป่วยช่วงนั้นนะครับทำไปแล้วฤดูกาลนี้จาก11จาก10เกมที่ลงสนามเนี่ย ยิงไป4ประตู1แอสซิสต์ครับกับวิลฟริดซาฮาแล้วก็2เกมล่าสุดก็ยิงเกมมา1ประตูฮะตัวต่อไปแน่นอนครับผมกาลาเกอร์ครับ ชั่วโมงนี้ Crystal Palace นะครับผมถือว่าได้ของดีมาครับยืมมาจากเชลซีครับกาลาเกอร์ ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับหายไปแค่เกมเดียวคือเกมเมื่อต้นฤดูกาลที่พบกับเชลซีซึ่งกาลาเกอร์ลงไม่ได้ครับเพราะว่าต้นเจอต้นสังกัดที่แท้จริงนะครับนะฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้ว4ประตู4แอสซิสต์ครับกับกาลาเกอร์ตอนนี้ราคาขึ้นไปถึง 5.9 แล้วจากราคาเปิดตัวช่วงแรกอยู่ที่ 5.5 เท่านั้นนะครับผลงานดีแน่นอนครับราคาก็ต้องขึ้นเพราะว่าผู้จัดการทีมหลายท่านซื้อเข้าสู่ทีมตัวรุกตัวต่อไปที่น่าสนใจของ Crystal Palace นะครับนะก็ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบนตาเก้หรือนะครับนะหรือนี่ฮะ กองหน้า นะครับอิงเยียงเล่นทั้งกองหน้าตัวเป้าหรือกองหน้าริมเส้นนะครับนะเอดูอาร์ครับราคา 6.5 แต่ผมชั่วโมงนี้เนี่ยก็แอบเอ็นเอียงไปทางเอดูอาร์มากกว่าเพราะว่าได้รับความไว้วางใจจากกุนซืออย่างปาทริกเวล่าครับดูจาก game time ก็โดยช่วงตั้งแต่เกม week ที่ 6 เป็นต้นมาเนี่ยตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับนะตลอดเลย 71 84 ตลอดครับนะแล้วก็ผลงานส่วนตัวก็ทำไปแล้ว 3 ประตูนะครับแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็ยังไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์เลยจะไปผลงานเปี้ยงป้างช่วงแรกๆครับนะแต่ก็ถือว่าเป็นนักเตะตำแหน่งตัวรุกที่ จะตัดชื่อเขาทิ้งไปไม่ได้และอีกหนึ่งตัวนะครับนะก็กองหน้า เบนเตเก้นะครับนะก็ถือว่าเป็นกองหน้าอีกหนึ่งตัวที่ นะรูปร่างสูงใหญ่ถ้าเกมไหนคมๆก็มีประตูให้แต่ว่าเหมือนว่าใช้โอกาสสิ้นเปลืองแต่ว่าผลงานส่วนตัวก็ไม่ขี้เหร่นะครับฤดูกาลนี้ก็ ทำประตูไปแล้ว2ประตู1แอสซิสต์ครับกับเบนเตเก้ราคาอยู่ที่ 6.3 ก็ดังนั้นนะครับนะเพื่อนๆงบประมาณถึงขนาดไหนนะครับแล้วไม่อาจอยากจะฉีกไม่อยากจะเลือกวิลฟรีดซาฮาไม่อยากจะเลือกนะครับนะการละเกอร์และคนเลือกเยอะและอยากจะฉีกก็อาจจะมองไปที่เบนเตเก้หรือเอดูอาร์ก็ได้นะครับนะแต่สุดท้ายแล้วก็นะครับนะรักคนไหนชอบคนไหนเพื่อนๆเป็นผู้จัดการทีมก็มีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเลือกใช้บริการนักเตะคนไหนเข้าสู่ทีมของเพื่อนๆครับและนี่ก็คือนักเตะของ Crystal Palace ในตำแหน่งตัวรุกและตัวรับที่น่าสนใจและน่าพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีม Fantasy Premier League ไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ